สีข้นๆเหลืองๆน่าสนใจมากเลย
ใช่ค่ะ
กลิ่นก็อ่อนๆเนาะเป็นน้ำใสๆ
ค่ะ ใช่ ซึมง่ายค่ะ แต้มทั่วเลย ใช้นิดเดียว ขวดหนึ่งใช้ได้ยาวนานค่ะ
เมื่อกี้แต้มเมื่อกี้นึกว่าหยดเยอะอยู่เหมือนกันนะ
<chuckles>
ทั่วเลย
แต้มได้ทั่วเลยค่ะ
ใช้เฉพาะกลางคืนใช้ต่อเนื่องจนกว่าสิวจะยุบ
ใช่ ใช่ค่ะ เมื่อสิวยุบหายแล้วจะหยุดใช้ก็ได้ หรือว่าจะเก็บไว้แต้มสิวฮอร์โมน สิวประจำเดือนได้ตามปกติยุบหมดค่ะ
เยอะมากเยอะมากทาได้เยอะเลยอ้าวต่อไปดีกว่าค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ หลังจากเราทาครบเซตแล้ว เราจะเห็นว่ามีแต้มสิวด้วยอีกตัวหนึ่ง ถูกไหมคะ แต้มสิวเนี่ยเราให้คนที่มีสิวอักเสบ สิวประจำเดือน สิว
ตัวนี้เหรอคะ
อ้วนๆ ใช่ แล้วมีอาการเจ็บ สมมติบอกว่า อุ๊ยเจ็บจังเลย
อ๋อ
แต้มเลยค่ะ มันจะเย็น แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่เจ็บ อาการเจ็บต่างๆ มันจะบรรเทา แล้วมันจะสามารถดูดซับหัวหนองที่อยู่ข้างในเนี่ยให้ออกมาได้
แล้วมันต่างยังไงกับตัวเซรั่มตัวนี้
ต่างค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะอยู่ด้านบน ก็คือด้านบนผิวหนัง ส่วนเซรั่มเนี่ยจะเข้าไปละลายข้างล่าง
อ๋อ
ค่ะ ทำหน้าที่คนละแบบกันค่ะ
ต้องใช้คู่กัน
ควรใช้คู่กัน
นี่ก็เป็นเนื้อครีมสีขาวใช้เยอะๆนี่ดีไหม
เราใช้คือให้มันปิดเม็ดสิวอะค่ะ
อ๋อให้มันทั่วถึง
ค่ะ ใช่
แล้วตรงนี้ล่ะคะ
บางอย่างน้อยไปมันก็ไม่เพียงพอเอาให้มันพอเหมาะ
ก็ไม่ดี นี่ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วเหรอคะพี่อุ๋ย
อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ Anti Acne Mask
อ่ะ
มาร์คเพื่อ detox ผิว เพราะว่าบางคนนะคะเคยผ่านการใช้สารเคมีมา เราต้องอาศัยตัวนี้เข้าช่วยในการล้างสารพิษค่ะ
ค่ะ
มาร์คสักวันเว้นวัน
อ๋อ
หรืออย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง
เรามีส่วนประกอบอะไรบ้างอะพี่อุ๋ย
ตัวนี้เช่นกันจะเป็นโคลนเดดซีอะค่ะ ตัวนี้จะนำเข้าวัตถุดิบจากฝรั่งเศสนะคะ
อ๋อ
แล้วก็อาจจะผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นาโน
ขอลองนะคะ
ลองเลยค่ะมาร์คแล้วเย็นสบาย
อยากเห็นจังเลย
ทุกอย่างจะเย็นสบายหมด
โคนเดซี
ค่ะ
ที่แบบเป็นทะเลที่เขามีแร่ธาตุเลยเยอะเหร่อ
ใช ใช่ อันนี้คือนำเข้าฝรั่งเศสเลย
พอกแบบไหนคะให้มันหนามากน้อยแค่ไหน
ได้เลยค่ะ ประมาณอย่างนี้ได้เลยคุณนิว
เอาแค่นี้นะคะ
ใช่ แล้วก็ทิ้งไว้ 15-20 นาที แล้วล้างออก
จะทำให้หน้าแบบเย็นๆแล้วก็สะอาดขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะคนที่ลูกค้าเราจะชอบ
อ๋อ
เพราะว่ามาร์กแล้วมันเย็นสบายสดชื่น
มันจะแห้ง
แห้ง
อ๋อพอกจนกว่าจะแห้งแล้วก็ล้างออก
15-20 นาทีค่ะล้างออกเลยไม่ควรทิ้งไว้ค้างคืนนะคะ
อ๋อ
ไม่ควรค่ะ
อ๋อแปลว่าขั้นตอนของเราก็จะมีล้างมีสเปรย์มีเซรั่มแล้วก็มีตัวแต้มสิว
จ้ะ ใช่
แค่นี้เองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
บำรุงเรียบร้อยถือว่าทาแป้งแต่งหน้าออกไปไหนได้
ถูกต้อง แค่นี้แหละแค่นี้แหละค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวเยอะ
เรื่องสิวแล้ววันเว้นวันก็มาร์กซะ
ค่ะ
น่าสนใจมากเลยชุดนี้ชื่อว่า Super Acne
ใช่ค่ะ
ราคาชุดนี้เท่าไหร่พี่อุ๋ย
เพียง 1,700 เท่านั้นเอง
ราคานี้พิเศษเรียบร้อยแล้ว
พิเศษแล้วค่ะ
โอ้โหจากเท่าไหร่พี่อุ๋ย
จากปกติเนี่ยนะคะ จะอยู่ประมาณ 1,090 บาท ค่ะ
ลดลงไปเหลือ 1,700 นะคะพิเศษมากแล้วมีโปรโมชั่นให้พวกเราไหมวันนี้
ใช่ค่ะ เรามีตัวสินค้าทดลองให้อีก 2 ชิ้นนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่เหมาะกับชุดสิวนะคะ จะเห็น 2 ตัวนี้
สองตัวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้แหละค่ะที่เราจะแถมให้กับผู้ที่นะคะ 20 สายแรกที่โทรเข้ามาเนี่ย เราจะแถมให้เลย 2 ชิ้นเลยค่ะ Anti Acne Mousse นะคะ มูสสูตรไม่มีฟองอะค่ะ
เป็นล้างหน้าเหรอคะ
สำหรับรักษาสิวใช่ สำหรับผิวที่บอบบางอ่อนโยน หรือว่า ผิวที่แพ้ง่าย
อ๋อ
อา
ให้เลือกใช้ตัวนี้
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วตัวเนี้ยก็ใช้ได้ แต่ตัวเนี้ยเป็นสินค้าใหม่ เราอยากจะให้ผู้ที่มีปัญหาเรื่องสิวมีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่
อ๋อ
ๆมีทางเลือกเยอะขึ้นใช่ค่ะ
เก๋ๆเนอะสวยๆด้วยเป็นลักษณะมูสแสดงว่าต้องเป็นนุ่มๆแน่เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังล้างก็หน้าเนียนนุ่มเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ
อ้าวน่าลองและอีกตัวหนึ่งอะคะพี่อุ๋ย
ค่ะ Whitening Toner ค่ะเป็นสูตรไร้แอลกอฮอล์
อืม
เหมาะสำหรับคนมีปัญหาสิวค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ล้างแล้วหน้า firm รูขุมขนกระชับนะคะ
สองอันนี้นี่คือแถมให้กับคนที่ซื้อ่ชุด
ใช
Super Acne นี้ไป
ใช่ค่ะเฉพาะ
ราคาเพียงแค่
20 สายแรกนะ
โอ้ยราคาเท่าไหร่นะคะ
1,700 เท่านั้นค่ะ
หมายเลขอะไรโทรมาสั่งกัน
ค่ะ 081 นะคะ 867 1166 นะคะ หรือ 081 918 1957 ค่ะ นะคะ หรือว่าสั่งผ่านทางเว็บไซต์นะคะ www.narniabeauty.com นะคะ
ค่ะก็มีหลากหลายช่องทางโทรมาสั่งหรือดูข้อมูลผ่านเว็บไซต์ก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากคุยกับพี่อุ๋ยโดยตรงปรึกษากันก็โทรมาตามหมายเลขที่พี่อุ๋ยบอก
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่อุ๋ยคะได้ทราบข่าวว่ามีโครงการดีๆอะไรมาแนะนำสาวๆด้วยนะ
ค่ะ เนื่องจากว่านาเนียของเราอะนะคะ ได้ผลตอบรับดี เราก็เลยนั่งคิดกิจกรรมที่จะตอบแทนลูกค้า โดยการคัดเลือกสาวนาเนียเกิร์ล 2010 อะนะคะ ครั้งที่ 1
ค่ะ
นะคะ ก็คือเพียงแค่ว่าลูกค้าของเราเนี่ยซื้อผลิตภัณฑ์ของเราใช่ไหมคะ และถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์นาเนียชนิดใดก็ได้นะคะใช่
กันไหนก็ได้
แอดถ่ายมานะคะ แล้วก็ส่งรูปเข้ามารีวิวกับทางนาเนียนะคะ
อืม ค่ะ
จะส่งมาตามที่อยู่ตามฉลากตรงนี้ก็ได้หรือผู้ที่เล่นอินเทอร์เน็ตก็เข้ามารีวิวในเว็บบอร์ด
ค่ะ อ๋อ
พูดง่ายๆว่าเข้าเว็บไซต์ก่อน
อ่า
และก็เข้ามารีวิว
ค่ะ
ผู้ที่ได้คะแนนรับเลือกมากที่สุดก็จะได้ 10,000 บาทไปเลย
ฟรีๆง่ายๆสวยๆ
ง่ายๆเลยแค่นี้ค่ะ
หนึ่งรางวัลเป็นสาว
ค่ะ นาเนียเกิร์ลใช่ค่ะ
นาเนียเกิลกันโอ้โหน่าสนใจมาก
ค่ะ
มีระยะเวลาจำกัดด้วยไหมคะ
ค่ะ หมดเขตรับรูปนะคะ 25 ธันวาคมค่ะ
อายังมีโอกาสลุ้น
ค่ะประกาศผลก็ สิ้นเดือนมกราคม
อา
ค่ะ
มีโอกาสกันทุกๆคนเลยนะคะไม่จำกัดวัยใช่ไหม
ค่ะ ไม่เลยค่ะ ไม่จำกัดวัย ไม่จำกัดเพศด้วย
เออเลิศมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใครนะคะสนใจเข้าร่วมนี้ก็สามารถที่จะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้อย่างนี้ดีกว่าได้ข่าวมาว่านอกจากชุดนี้ขายดียังมีชุดอื่นๆด้วยเช่น
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อย่างเช่นชุด Double White Nano นะคะ ก็จะเหมาะกับคุณนิวสาวยุคใหม่
อา
แบบว่าหน้าละเอียดเนียนเด้งเด้งเลยสวย
น่าสนใจ เออเลิศนะ
สวยใน1ชุด แล้วก็ Extra Face Bright นะคะสำหรับคนมีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วสุดท้ายก็เป็นซีรีส์ Angel สำหรับผู้หญิงที่มีริ้วรอยเยอะขาดการบำรุง
อืม
ตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮน่าสนใจแต่ละชุดเนี่ยนะเอาอย่างงี้เดี๋ยวโอกาสหน้านิวจะขออนุญาตมาเจาะลึกทีละชุดเลยดีกว่า
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ทิ้งทวนก่อนจากลากันไปวันนี้ตัวแทนจำหน่ายถ้าใครสนใจพี่อุ๋ยรับด้วยไหมคะ
ค่ะ รับค่ะ รายได้ดีด้วย เพราะว่าถ้าลูกค้าลองซื้อแล้ว ลูกค้าซื้อต่อเนื่องเลย รับประกันค่ะ <chuckles>
อ้าว ดีมากๆเลยเป็นว่าถ้าใครสนใจสามารถโทรมาได้ตามหมายเลขที่พี่อุ๋ยให้ไว้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งสั่งซื้อรับสิทธิ์หรือตัวแทนจำหน่ายนะคะ
ค่ะ
แม้วันนี้ยิ่งฟังพี่อุ๋ยใช้เห็นพี่อุ๋ยแล้วก็อยากลองดูวันนี้ขออนุญาตกลับไปศึกษาตรงนี้ดูก่อน
ได้เลยค่ะ
แล้วครั้งหน้ากลับมาคุยกับพี่อุ๋ยใหม่
ได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณเจ้าของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนาเนียค่ะคุณบันทิกาประเทืองสวัสดิ์นะคะขอบคุณค่ะพี่อุ๋ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับความงามที่ไม่ควรพลาดนะคะ กับเครื่องสำอางนาเนียค่ะ พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการกันต่อค่ะ